ขึ้นข้างซ้ายไปลงข้างขวาแน่ คันสั้นมันสวนกัน
บัดนี้ มา ปิยโตชายเตโสโก ละอ่านว่าความเนโศกาโศกเศร้าละของคนเฮา วาดพลอยภาคจากของรักของชอบนานละแสนสะบันดอกอ่างอาสง ละลาโยมมาเอ่ยโยมเน มนุษย์โลกลมกว้างมีกิเลสตัณหาละย่อมโศกาลำพันบ่ต่างกันดอกจริงแท้ละ แม้แต่สาโกนาผู้เสียงห้อนห้อง โคนยามเมื่อภาคจากโค โอ้ยกะแซวแซวห้องละดอกเสินหาละสัตว์อยู่ใต้ลมฟ้า กิเลสซองละจำจองโยมเอ้ยโอ้ยโอ้ยจำต้องของชีวิตนะได้ผูกพันกะสันเกี่ยว ความสัมพันธ์เกี่ยวผ้าไม้มันละอยู่ดอมกันเกิดโลกอ่อนละโอ้ยโอ้ยโซความรัก ความผูกพันตอนสะอ่อนโออุ่นกะใจ ละลูกเป็นสิ่งที่ผูกไว้ ให้พ่อแม่ดอกกลมเกี่ยว กะยุมเอ้ย โอ้ยเลือดสายเดียว ปองปูนอุ่นละมุนถนอมไว้ ละ สัตว์เราใดกะโดยดามคุณธรรมได้เห็นถูกลูกหลานหมู ลิงข้างสร้างมาบางชนิด สัตว์ต่างๆก็เกิดลูกมาแล้วจังเสียให้ซ้อมเมืองมันถนอมมาซ้อมให้ดีแล้วคือคนแปลกแต่จ๋าบ่มีใด แสดงภาษาใบละได้เล่มเลียเกียกอมโซ ถนอมหักมันวันมือกะห่วงแหนละน้ำใจแม่โอ้ ยโอ้ยแพ้กวาง น่าสมเพชอยากยามพลอยโอ้ยละแม่มันคอยนำหาดังแม่งัวได้เบหอง สัตว์อยู่ในหนห้อง โลกากะกำเนื้อ เกิงโอ้ยกันแล้วละเขตเบิ่งสัตว์กะซ้ำนั้นได้พันเกี่ยวเหนียวดึง สำหรับคน ว่านั้นนะแห่งหูลึกซึ้งเต็มเปี่ยมคุณธรรมมาจำต้องเป็นภาระคู่สู่แนวได้นำเลี้ยงนะละเพียงแต่มีมันทองกับปุ่นปองดอกต้มตอมโอ้ โอ้ยจนโลกน้อยมุมจากทองจูนจีนละโดดกินนะจางว่ายุ่งและอินบ่ให้ไตดอกตอมกัดละเมืองให้ดีวิ พัดได้ปอกแพงดอกป่าแปง จางแมนแพงหักเลี้ยง แม่นเมดเปียงก็ต้องจ่ายโอ้ย โอ้ยย้อนความหัก ลูกสาวลูกชายนับว่าหักท้อเท่าเสมอดามแม่นดังกัน นะ เพราะว่าโลกนี้นั่นละก็เป็นส่วนของชีวิตแท้แล้วโอ้ย โอ้ โอ้ยแนบสนิทดวงใจอุ่นผ้าไหมบาดเห็นนาละคำแลแลงกันมาแล้วว่าพร้อมดอมกันดอกพ่อ แม่ลูกกินเขาแลงนางหลอมได้เพียงพร้อมมาขัวสู่คน คือจังสุกดอกยิงล้น จำป่าปนกับผักดองละโยมเอ้ยโอ้ย โอ้ยของประจำแสบโคสุยามดอกยามจำมาเสร็จแล้วหันมายำมาปูนผู้เขี้ยวหมากถึงสิยกยากหอน ถึงสิทุกยากหอน กะใจสู่ดอกซื่นหลายเด้นอ ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยนะมองเห็นน้องหยอกอายมองเห็นอายหยอกน้องคือจังของในโอลามนะ ยามนอนกะนอนเต็มตาเตือนขึ้นมากะหายง่วง ว่าแม่นโลกกว้างจากกะวานบ่สุขทอ แท้แล้วโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ยเอ้ย เนอมีลูกเต้า มีพ่อมีแม่ยังกะยืนอยู่อย่างเสถียรมันเสื่อนกะใจ นั่นละนาละสารละทายโย โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 เนอ คันลูกเน่าอยู่ใกล้แม่นอนนั่งก็เป็นสุข ลูกนี้ไก่ได้ทน ทุกอกละอาละอาเอาละคือจังฉันนี่ไก่บ้านละแต่โดนนั้นบ่คงอวยจากแม่นโชคหรือสวยตั้งแต่พลอยผ้าคางละทาง บ้านสิจังใด ละแน่นอน โอ้ยแน่นอยุกกะยุกว่าไก่ละ ดอกไก่ห่างเรือวิสัยละโยมเอ้ย โอ้ยอยู่ห่างไกลเห็นหนทาง ดอกมืดมัวมัวฟ้าละว่าศิลาไปยามมาเมืองภูมิสถานตั้งหอยเล่าได้แต่เคียงแผกเว้ากะเงาเพื่อดอกดังเดียว มีแต่คมฟาดเปียวละปวดปลาละอากิจเดนอ โอ้ยรสชาติของชีวิตเสือกกะสนบ่ทนเว้า อันปูปลาอาหารเขา กะพอเพียงเลี้ยงชีพบิณฑบาตแต่ละเสาบางมือกะฟ้าฝนโยมเอ้ย ทรกรรมยิ่งล้ำมาล้นขอบเพราะว่าอยากศึกษาเด้น้อย โอ้ยคันบ่จนมารดาบ่ได้หนีดอกไก่จอย ป่านนี้ละแม่คงคอยว่าสินนาละคืนมา ละแม่นคอยนั่นก็คอยเป่าโอ้ยแม่เอ๋ยลูกบอกลืมมาบ้านเก่าทางญาติพี่น้องอย่ามองเศร้าขันเก่าเสียละ ลาละพ่อแม่ เอ้ย โอ้ยพ่อแม่กำบ้านนี่ละผู้มีลูกจากใจกันนะผู้มีลูกจากไกลกันสิทนทุกข์คือฉันแน่บ่นอโยมทาน ละ คิดสงสารละคิดเอ็นหน้าไปมาก็ให้ห้ำยายเอ๋ย โอ้ยจักว่าเวรหรือกรรมแต่ชาติใดก็บ่หูละบ่เห็นสนเงินหอย หรือแม่นตั้งแต่เกียนะได้เอานกน้อยพลอยผากแม่มันมาเคยเอาฝูงกาละดอกผากหางดอกเอียงซ้อน นะเว้นจึง